สารพันธุกรรม หรือ ดี เอ็น เอ ดีออกซีไรโบสนิวคลีอิกแอซิด เป็นกรดนิวคลีอิกที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ดี เอ็น เอ ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของโครโมโซม วางตัวอยู่ในส่วนนิวเคลียสภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต หนึ่ง การจำลองตัวเอง หรือ ดี เอ็น เอ replication ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตมีความสามารถสร้างและจำลองตัวมันเอง ขณะเกิดกระบวนการแบ่งเซลล์ เพื่อสร้าง ดี เอ็น เอ ที่เหมือนเดิมทุกประการให้แก่เซลล์ใหม่ สอง การถ่ายข้อมูลผ่าน อาร์ เอ็น เอ หรือ transcription ดี เอ็น เอ สามารถถูกถอดรหัสเพื่อสร้างเป็น อาร์ เอ็น เอ หรือ ribose nucleic acid อาร์ เอ็น เอ ที่ได้จะทำหน้าที่กำหนดการเรียงตัวของกรดอะมิโนในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน ซึ่งโปรตีนจะถูกนำมาเป็นส่วนประกอบสำคัญในโครงสร้างขององค์ประกอบต่างๆ ภายในเซลล์ และเป็นสารเร่งปฏิกิริยาทางชีวเคมี หรือเอนไซม์ในสิ่งมีชีวิต ด้วยหน้าที่ทั้งสองประการของ ดี เอ็น เอ ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถสืบทอดลักษณะประจำพันธุ์และดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้
อาร์ เอ็น เอ หรือเรียกว่ากรดไรโบนิวคลีอิก คือสายพอลิเมอร์ของนิวคลีโอไทด์ที่ไม่มีการแตกกิ่งก้านสาขา มีความยาวสั้นกว่าโมเลกุล ดี เอ็น เอ มาก มีโครงสร้างด้วย ดี เอ็น เอ โดย อาร์ เอ็น เอ ประกอบไปด้วยน้ำตาลไรโบส สี่ ชนิด อันประกอบไปด้วยอะดีนีน ยูราซิล ไซโทซีน และกัวนีน และหมู่ฟอสเฟต โดย อาร์ เอ็น เอ ส่วนใหญ่จะเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์สายเดี่ยว ซึ่งประกอบไปด้วยนิวคลีโอไทด์เชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์ เอสเทอร์ ซึ่งประกอบไปด้วยนิวคลีโอไทด์เชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอส ซึ่งประกอบไปซึ่งประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์เชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอสโฟโฟได <coughs> ซึ่งประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์เชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์ เป็นพันธะโคเวเลนต์ประเภทหนึ่ง โดยเบสยูราซิลจะสามารถเชื่อมกับอะดีนีนแทนไทมีนได้ อาร์ เอ็น เอ เกิดจากการคัดสำเนาข้อมูลหรือเรียกว่าการถอดรหัสจาก
เกรเกอร์ เมนเดล บิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ ได้ทำการศึกษาถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตา เจ็ดลักษณะได้แก่ ลักษณะของเมล็ด สีของเมล็ด ลักษณะของฝัก สีของฝัก บริเวณที่เกิดดอก สีของดอก และลักษณะความสูง ผลจากการศึกษาดังกล่าว พบว่ามีหน่วยพันธุกรรมควบคุมลักษณะต่างๆ ของสิ่งมีชีวิตเรียกว่ายีน
ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เออร์วิน ชากาฟ นักเคมีชาวอเมริกา ได้วิเคราะห์ปริมาณเบสที่องค์ประกอบทางเคมีของโมเลกุล ดี เอ็น เอ ในสิ่งมีชีวิตต่างๆ พบว่าอัตราส่วนของเบสสี่ชนิดใน ดี เอ็น เอ ที่สกัดจากสิ่งมีชีวิตต่างๆ จะแตกต่างกัน ข้อมูลที่ได้จากการทดลองของชากาฟ แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ปริมาณของเบสสี่ชนิดจะแตกต่างกัน แต่จะมีปริมาณของเบส A ที่ใกล้เคียงกับเบส T และเบส G ใกล้กับเบส C เสมอ เรียกว่ากฎของชากาฟ และสิ่งมีชีวิตจะมีอัตราส่วนระหว่างเบส A ต่อ G และอัตราส่วนระหว่างเบส C ต่อ G คงที่เสมอ จากอัตราส่วนของเบสดังกล่าว เป็นไปได้ว่าเบส A จับกับเบส T และเบส C จับกับเบส G จากอัตราส่วนนี้ชี้ให้เห็นว่า ดี เอ็น เอ จะมีการจัดเรียงตัวของนิวคลีโอไทด์สี่ชนิด ที่ทำให้เกิดจำนวนชนิด A เท่ากับ T และ C เท่ากับ G เสมอไป
กล้องจุลทรรศน์ของนิโคไล โคซอสมีประสิทธิภาพที่สูงมาก เขาสามารถเห็นได้ว่า nuclei acid ที่อยู่นิวเคลียสนั้นเป็นแมโครโมเลคิวลที่ประกอบมาจากนิวคลีโอไทด์เป็นหลักล้านต่อกันเป็นสายยาว และสำคัญคือมีสองเส้นคู่กัน นอกจากเรื่องความยาวของ nuclei acid ทั้งสองเส้นแล้ว พบว่า nuclei acid ที่เขาเห็นใต้กล้องจุลทรรศน์ของเขานั้นกำลังแบ่งตัวได้สองเส้นเป็นสี่เส้น โดยเมื่อเพิ่มปริมาณสองคู่แล้ว แต่ละคู่จะมีเส้นเก่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งเส้น
นายแพทย์ฟิลิป มิเชอร์ได้ทำการสังเกตว่าผ้าพันแผลของผู้ป่วยที่ได้มารับการรักษาที่คลินิกของท่านนั้น มีลักษณะที่เปื่อยยุ่ยจากคราบเลือด จึงได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน นักเคมีทำการสกัดนิวเคลียร์ และนำไปวิเคราะห์องค์ประกอบของธาตุจนพบว่าภายในนิวเคลียร์นั้นประกอบไปด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน และฟอสฟอรัส ที่ไม่มีองค์ประกอบของโปรตีนเป็นจำนวนมาก นอกนั้นยังพบว่ากำมะถันที่ควรเป็นองค์ประกอบของโปรตีนในบริเวณที่น้อยมากจนทำให้ฟิลิป มิเชอร์มั่นใจว่าสารชีวเคมีที่เป็นตัวกำหนดของจีโนไทป์ของสิ่งมีชีวิตนั้นไม่ใช่โปรตีนเพราะไม่มีกำมะถัน แต่เป็นสารชีวโมเลกุลชนิดอื่นที่อุดมไปด้วยฟอสฟอรัส จนได้ตั้งชื่อสารชีวโมเลกุลนั้นว่านิวเคลียร์
โรซาลินด์ เอลซี แฟรงคลิน เป็นนักเคมีและพฤกษวิทยาชาวอังกฤษผู้มีบทบาทสำคัญในการค้นพบ ดี เอ็น เอ ตลอดจนศึกษาโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ และไวรัส แม้ในตอนแรกเธอจะทำงานวิจัยด้านถ่านหินและการศึกษาด้วยรังสีเอ็กซ์ แต่เทคนิคที่เธอใช้ก็ได้นำมาศึกษาโครงสร้างของสารชีวโมเลกุล จนทำให้เพื่อนร่วมงานของเธอได้รับรางวัลโนเบล อย่างไรก็ตาม ด้วยการทำงานในสถานที่มีรังสีเอ็กซ์อยู่มาก ทำให้เธอถึงแก่กรรมก่อนวัยอันควร ผลงานที่รู้จักดีของโรซาลินด์ แฟรงคลิน คือ โฟโต้ ห้าสิบเอ็ด หรือภาพถ่ายจากการเลี้ยวเบนรังสีของ ดี เอ็น เอ ซึ่งนำไปสู่การค้นพบโครงสร้างเกลียวคู่ของ ดี เอ็น เอ เจมส์ วัตสัน และฟรานซิส คริก แห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้นำข้อมูลของเธอไปใช้ หนึ่ง ในการตั้งสมมติฐานว่าด้วยเรื่องโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ สอง โฟโต้ ห้าสิบเอ็ด ได้ให้รายละเอียดยืนยันว่า ดี เอ็น เอ โครงสร้างเป็นรูปเกลียวอย่างชัดเจน แต่จากการที่โรสลินมิได้รับรู้คณะวิจัยของเจมส์ วัตสัน ได้นำรูปของเธอไปใช้แบบจำลองโดยไม่บอกกล่าวขออนุญาตเลย จึงทำให้บทบาทของเธอค้นพบ ดี เอ็น เอ ถูกมองข้ามไป
เดอะ วัตสัน แอนด์ คริก โมเดล พวกเขาสร้างแบบจำลองตามงานสัมมนาของโรสลินด์ก่อนที่เธอจะลาออกจากคิงส์คอลเลจ พิวรีนและพิริมิดีนจับคู่กันภายในน้ำตาลและฟอสเฟตเชื่อมโยงกันเหมือนกระดูกสันหลังด้านนอกเกลียวคู่บิดเป็นเกลียว
เจมส์ วัตสัน เป็นนักอณูชีววิทยา นักพันธุศาสตร์ และนักสัตววิทยาชาวอเมริกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เขาได้ร่วมเขียนบทความทางวิชาการกับฟรานซิส คริก โดยเสนอโครงสร้างเกี่ยวคู่ของโมเลกุลดีเอ็นเอ ฟรานซิส คริกและมอริซ วิลกินส์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง สำหรับการค้นพบของพวกเขาเกี่ยวกับโครงสร้างโมเลกุลของกรดนิวคลีอิกและความสำคัญของการถ่ายโอนข้อมูลในวัสดุที่มีชีวิต ในปีต่อๆ มาเป็นที่ทราบกันดีว่าวัตสันและเพื่อนร่วมงานของเขาไม่ได้ระบุถึงเพื่อนร่วมงานโรสลินด์ แฟรงคลินอย่างเหมาะสมสำหรับการมีส่วนร่วมของเธอในการค้นพบโครงสร้างเกี่ยวคู่
ฟรานซิส คริก นักอณูชีววิทยาชาวอังกฤษ นักฟิสิกส์และนักประสาทวิทยาศาสตร์ ผู้ได้รับการยกย่องเป็นผู้ร่วมค้นพบโครงสร้างโมเลกุลกรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิก หรือ ดี เอ็น เอ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ฟรานซิส คริก กับเจมส์ ดี วัตสัน ผู้ร่วมค้นพบได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ สำหรับการค้นพบที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างโมเลกุลของกรดนิวคลีอิกและความสำคัญของมันในการถ่ายทอดข้อมูลสำคัญในสิ่งมีชีวิต งานของฟรานซิส คริกในช่วงหลังจนถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่หอทดลองอณูชีววิทยา เอ็ม อาร์ ซี หรือสภาวิจัยทางการแพทย์ เอ็ม อาร์ ซี เมดิโคลิซันแคนนอน ไม่ได้รับการยอมรับเป็นทางการมากนักในช่วงท้ายในชีวิตงาน คริกได้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์เมธีวิจัย เจ ดับเบิลยู คิเคอเฟอร์ ที่สถาบันซอล์กชีววิทยาศึกษาที่เมืองลาโฮลา รัฐแคลิฟอร์เนีย และได้ดำรงตำแหน่งนี้จนสิ้นชีวิตเมื่ออายุ แปดสิบแปด ปี สรุปได้ว่า กรดนิวคลีอิกเป็นพอลิเมอร์ของนิวคลีโอไทด์ที่ต่อด้วยพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์ ฟอสฟอริเตอร์บอนด์ โดยที่หมู่ของฟอสเฟตที่เป็นส่วนประกอบของพันธะจะเชื่อมโยงระหว่างหมู่ไฮดรอกซิลที่ตำแหน่ง ห้า ของนิวคลีโอไทด์โมเลกุลหนึ่งกับหมู่ไฮดรอกซิลที่ตำแหน่ง สาม ในโมเลกุลถัดไป จึงทำให้นิวคลีโอไทด์มีโครงสร้างของสันหลัง แบ็กโบน เป็นฟอสเฟตกับน้ำตาล และมีแขนงข้างเป็นเบส จำแนกได้เป็น ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ